ท่านเป็นนายอำเภอ อำเภอบางละมุงของเรานะครับ ทางขึ้นอาจจะลำบากนิดนึงนะครับก้าวขึ้นเลยแล้วกันครับขอบคุณครับ
ครับท่าน นายกเมือง Pattaya ครับท่านอิทธิพลคุณปลื้ม แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมเปิดตัว The Living นะครับร้านอาหารที่ เราทุกๆคนนะครับคง เห็นด้วยกับผมนะครับว่าเป็นร้านอาหารที่หรูแล้วก็ทันสมัยอยู่ในจุดที่พอเหมาะพอเจาะนะครับ ใน Pattaya เหนือนี้นะครับก็ไม่ทราบว่าคนบางท่านบริษัทกระทรวงการคิดได้ยังไง นะครับซึ่ง จัดอะไรก็ดีไปหมดนะครับก็ทีมบริหารของ River นะครับก็มาบริหารที่นี่ นะครับก็เป็นที่คุ้นเคยกับพวกเราเป็นอย่างดีนะครับตรงนี้นั้นห้องอาหารแห่งนี้นั้นผมมั่นใจนะครับว่าในอนาคตนั้นก็จะเป็นจุด หนึ่งของเมือง Pattaya ที่จะเป็นที่รู้จักไปทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับก็ถือว่าวันนี้เป็นการเปิดตัวเป็นทางการแต่จริงๆแล้วผมก็ได้มีโอกาสมาลิ้มชิมรสนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับหลายครั้งนะครับ รสชาติของอาหารนั้นถือว่าดีมากบรรยากาศยอดเยี่ยมนะครับถึงแม้ว่า จะอยู่ติดกับถนนนะครับแต่การดีไซน์แบบหรือการออกแบบของ ความคิดของผู้บริหารนั้นถือว่าสุดยอดนะครับสามารถที่จะเราจะนั่งคุยกันในบรรยากาศที่สบายๆนะครับไม่ต้องมีบรรยากาศทะเลแต่ก็สามารถที่จะมานั่ง รับประทานอาหารดื่มกินโดยไม่มีเสียงรบกวนจากทางรถด้านนอกเข้ามาเลยนะครับก็ต้องถือว่าเป็นวิสัยทัศน์อันดีเยี่ยมของ น้องแสบนะครับกับทีมงานทั้งหมดนะครับที่ทำงานทำณที่นี้นะครับก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีครั้งหนึ่งและขอให้ ร้าน The Living นะครับก็คงเจริญก้าวหน้าแล้วก็เป็นที่รู้จัก ทั้งคนไทยและคนต่างชาติในอนาคตสืบต่อไปครับขอบคุณครับ
ขอเสียงตบมือให้ท่านนายอำเภอครับขอบคุณครับตรงนี้คงจะต้องให้ท่านนายอำเภอยืนยืนอยู่บนเวทีอีกสักครู่นะครับเพื่อที่จะให้เกียรติมอบของรางวัลนะครับ ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านนายกเมือง Pattaya นะครับท่านอิทธิพลคุณปลื้มครับขึ้นมากล่าวอะไรสักเล็กน้อยให้กับ The Living Bistro and Bar ครับ
ครับพี่เปิ้ลครับเรียน ท่านชวลิตแสงอุทัยนะครับท่านนายอำเภอบางละมุงนะครับท่านรองผู้กำกับ Pattaya ทางเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับคนกันเองทาง Pattaya ด้วยแล้วก็ผู้มีเกียรติจากทางกรุงเทพนะครับโดยเฉพาะยิ่งทางคณะผู้บริหารนะครับตั้งแต่น้องปอนน้องแสบนะครับพี่ณะแล้วก็คณะจากริเฟอร์ Pattaya นะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับหลังจากที่ soft opening กันมาสักเดือนกว่าๆครับซึ่งจริงๆแล้ววันนี้นะครับผมเอง มีความภาคภูมิใจนะครับว่า The Living Bistro and Bar เนี่ยนะครับเป็นอีกส่วนหนึ่งของ ผู้ประกอบการที่มีความคิดสร้างสรรค์นะครับเดิมตรงนี้เนี่ยเป็นป่าหญ้าธรรมดาเลยนะครับรกๆแล้วก็ผู้บริหารชุดนี้ก็ไปตามหาไปดูข้อมูลนะครับว่าใครเป็นเจ้าของที่ ก็ไปตามหาจนเจอเจ้าของที่อยู่กรุงเทพนะครับ แล้วก็ขอยื่นเสนอโครงการจนมาทำเป็น Living Bistro and Bar ตรงนี้นะครับ เดิมตรงนี้เนี่ยอย่างที่เรียนก็จะเป็นที่ที่มีการปักป้ายโฆษณาประชาสัมพันธ์ แล้วก็เป็นป่าหญ้านะครับ อาจจะไม่ได้รกมากแต่ว่ามันไม่ควรอยู่กลางเมือง Pattaya ครับก็เลยเรียนว่าผมเลยดีใจว่า ทางทีมงานนะครับ ก็ได้มาปรึกษาว่าจะทำเป็นสไตล์ร้านอาหารแบบนั่งสบายๆเหมือนถ้าเป็นกรุงเทพก็แถวทองหล่อนะครับ แล้วก็บรรยากาศก็คือจะเป็นดนตรี สามสี่ ชิ้นเบาๆนะครับเพราะผมก็ ให้ข้อสังเกตว่าข้างหลังเนี่ยเป็นบ้านรองนายกนะครับ อยู่ด้วยกันเลยนะครับ อยู่ข้างหลังก็เป็นบ้านผู้อยู่อาศัยหันหน้าไปทางนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจะเป็นถนน Pattaya เหนือนะครับ ก็เรียนว่าด้วยคุณภาพและก็ connection ของคณะผู้บริหารนะครับ The Living อยู่แล้วเนี่ยนะครับ โดย Differ เนี่ยเป็น เรื่องของการประกันคุณภาพในการบริหารอยู่แล้วนะครับ ก็เรียนว่าในในมุมของท่านนายอำเภอเองนะครับ ก็เรียนไปแล้วว่าสถานที่แห่งนี้เป็นร้านอาหารนั่งสบายๆ ซึ่งก็ ให้ความ เพลิดเพลินนะครับกับผู้มีเกียรติทุกท่านทั้ง Pattaya เองนะครับน้องสายนะน้องจ๋านะครับ แล้วก็ข้างบนก็หลายๆโต๊ะนะครับ คน Pattaya กันเองยังชอบมานะครับ ก็อีกหลายๆท่านนะครับน้องบอยก็มานะครับ หลายๆคนก็ให้กำลังใจนะครับกับทาง The Living ครับก็ ถือว่าเป็นตัวแทนท่านผู้มีเกียรติแล้วกันนะครับ ในการกล่าวแสดงความยินดี ครับแล้วก็อย่างที่ดีเจดีเจเปิ้ลบอกว่าเดี๋ยวจะมีการจับรางวัลด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับ เมนูเด็ดๆ หลายๆ เมนูก็ ช่วยกันประชาสัมพันธ์บอกต่อนะครับ ให้ผ่านมานั่งฟังเพลงสบายๆก่อนนะครับ แล้วก็จะได้ไปพักผ่อนต่อนะครับ หรือใครจะไป ดื่มต่อ หรือจะไปฟังดนตรีที่มัน ดังกว่านี้ก็ขอเชิญได้หลายๆที่ ถ้าต่อจาก Living ถ้าในเครือของเขาก็ต้องไป Differ นะครับ เพราะนั้นก็ก็เรียนทุกท่านนะครับ เมนูหลักๆเมื่อสักครู่ผมชิมไปนะครับ ก็มีตั้งแต่ ปีกไก่ทอดน้ำปลานะครับ ข้าวผัด หมูแดดเดียว
เมื่อก่อนเป็นหนุ่มฮิปปี้มากนะพี่ผม
อะไรนะ
ตัวผมผอมผมยาวกลางหลัง
ต้มยำกุ้งไข่ตุ๋น ครับก็มีหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็มีเป็ดอะไรนะฮะเป็ด
ดูสภาพตัวเองดูไม่ได้
เป็ดอบยอดหญ้า
เป็ดยอดหญ้านะครับ มีผัดผักบุ้งผัดกุ้งกรอบ
ไม่หรอกเมื่อก่อนพี่แดก
โอ้หลายอย่างนะครับทางผู้บริหารก็นำเมนูมาให้ลองชิมนะครับ
เรื่องเรื่องอะไรที่ผมยาวเนี่ยอะไรไม่มีตัดผม
ก็ เราต่อไปก็จะบอกต่อ
ทุกวันนี้แม่งแดกดีเหลือเกิน
ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็น The Living ก็คือนั่งแล้วเหมือนอยู่ในอยู่ในชานหน้าบ้าน
ฮะ
นะครับ เป็น bistro เป็นบาร์ที่ฟัง
ปีกไก่ทอดน้ำปลา
เรื่องบรรยากาศสบายๆนะครับ
ปีกไก่ทอดน้ำปลาเป็นไงวะพี่
ก็ประชาสัมพันธ์คือวันนี้
ไม่เคยกินว่ะ
ก็จะมีวง เทอร์ตี้ไนน์ นะครับมาให้กับทุกท่านได้ฟังเพลงสบายๆกันแบบ original แบบไลฟ์ที่นี่เลยนะครับ
อร่อย
ก็แชร์กันได้นะครับ เมนูเด็ดๆก็คลิกแล้วก็แชร์ที่ Facebook กันได้ ครับหรือก็มาแชร์ Facebook ผมก็ได้ Facebook slash Pattaya Future หรือว่า Facebook ติ๊ก อิทธิพลก็ได้นะครับ คือเดี๋ยวนี้สังคมโซเชียลมีเดียมันไปไปไกลนะครับ แล้วก็ เคยเข้าพิมพ์เข้าไปในซิมซิมชิมิ
อ่าครับ
The Living แปลว่าอะไรเข้าไปดูยัง
ล่าสุดนี้
ต้องไปพิมพ์บอกว่า The Living น่ากินจังเลย
ล่าสุดเคยเข้าแต่ดิปเปอร์ครับซิมที่ไม่รู้ด้วยว่าดิปเปอร์คืออยู่ Pattaya
อ้าวเหรอ
ครับ
ก็มีหลายๆอย่างนะครับที่ ทำให้การ เรียกว่าการติดต่อสื่อสารเรานะครับก็ไปได้เยอะไปได้ไกลนะครับก็คงไม่มีอะไรมากนะครับยินดีด้วยกับผู้บริหารนะครับทั้ง
เชี่ยมองตามแล้วทิพย์เลยนะ
น้องปอนน้องแซมพี่ณะแล้วก็คณะนะครับ
อะไรอีกอะไรอีก
รวมไปถึงขอบคุณ
แค่นี้ก็ตายแล้วพี่
ท่านผู้มีเกียรติด้วยนะครับทั้งแฟนเพลง Room Twenty-nine แล้วก็ เรื่องของการมารับประทานอาหารที่นี่นะครับ
เฮ้ยแต่ผมชอบมันจริงเลย
ก็ต้องบอกว่า
ผมอยากเห็นเรื่องเป็นแม่ง
วันนี้เรา ร่วมยินดีกันนะครับสำหรับการเปิด
กับเด็กก็ตีต้องตีร้องเพลงเหี้ย
The Living Bistro and Bar ที่ Pattaya แห่งนี้ต่อไปนะครับก็คงจะเป็นสิ่งที่ เป็นร้านอาหารอีกร้านหนึ่งนะครับที่เป็นสไตล์ เรียกว่าให้บอกกันนะครับปากต่อปากแล้วก็ให้มาช่วยกัน
เอ้ยแต่พี่มันจะร้อง
นะครับรวมไปถึงมา Pattaya แล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบอีกหนึ่งสิ่งที่
พี่เนี่ยเราไปร้องพุ่มกลับแล้วนะ
ที่ทุกท่านจะเพลิดเพลินกันได้ที่ Pattaya ต่อไปนะครับก็คงจะ คลุกเคล้ากันไปในระหว่าง ร้านอาหารนะครับที่มีรูปแบบเฉพาะเกี่ยวกับงาน fest
อินดี้อินดี้เหี้ย ไม่เรื่องรถอินวอยออกมาเรื่อง
festival นะครับ มันเป็น festive destination นะครับอย่าง Pattaya จะเป็น
เฮ้ยพี่หนกว่าไง
เมืองท่องเที่ยวที่มี
พรุ่งนี้โทรบอก
เรื่องของเทศกาล
มีใช่ป่ะถ้าสักประมาณสี่แสนอ่ะ
คอยเคลื่อนไหวเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวของเมืองอยู่ครับอย่างอาทิตย์นี้ก็มีเทนนิส
ผมว่าน่าสนใจอยู่อ่ะพี่ เพราะว่าผมมาทำรายงานอยู่
เว้นอาทิตย์เดียวอีกอาทิตย์นึงก็มีกอล์ฟ
ฮะ ไม่รู้ว่ารถ
ครับถัดไปปีเดือนหน้าก็เป็น Pattaya Music Festival นะครับ
รถมันมา มีตัดตัดมาหรือเปล่า ถ้าตัดมาถ้าตัดมามากกว่าห้าแสนผมก็ไม่เอาอ่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่สามของเดือนมีนา ก็เชิญทุกท่านด้วยนะครับที่หน้าหาด Pattaya นะครับปีนี้จะมีประมาณหกเวทีครับส่วนศิลปินจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวจะประกาศให้ทราบอีกทีตอนนี้กำลังเจาะคิวอยู่ครับโดยเฉพาะยิ่งศิลปินต่างชาติ
อ๋อ Music Festival
ก็รับรองว่าน่าจะเด็ดนะครับ
ผมไม่เคยมานะ ไม่ชอบอ่ะ
ซึ่งก็มีอัลบั้มใหม่อยู่เหมือนกัน
เคยมาตอนอยู่กรุงเทพแต่อยู่ Pattaya แล้วไม่เคยไป
ครับก็อยากจะให้
แม่งแบบโหคนแม่งเยอะแล้วแบบ
ทุกคนได้มางานต่างๆของ Pattaya ต่อไปนะครับก็
ไม่ไหวว่ะพี่
มาปีแรกถึงปีที่สามอ่ะ
ช่วยกันนะครับ Pattaya ก็ อยากจะนำเสนอสิ่งดีๆนะ
ก็ไม่มาอีกเลย
ไม่เคยมาเลย
ครับอันไหนที่เป็น
เพราะผมรู้แม่งคนเยอะไม่ชอบ
รูปแบบเดิมๆรูปแบบเก่าๆก็
ตัวเหนียวอีก
ก็เป็นอีกมุมหนึ่งซึ่งมี มีลูกค้าของเขานะครับอะไรใหม่ๆก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วกันนะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้เกียรติอีก
อย่าไปอย่าไปซุ้มล็อก ต้องไปซุ้มแบบ
ไม่พี่
ครั้งครับยินดีด้วยกับ The Living Bistro and Bar ครับขอบคุณครับ
ผม ไม่อ่านว่า เป็นบัตรครับที่ว่าอยู่
เดี๋ยวได้ปรบมือให้ท่านนายกเมือง Pattaya ครับท่านอิทธิพลคุณปลื้มคงต้องรบกวนอยู่บนเวทีอีกสักแป๊บหนึ่งครับอ่าตอนนี้เนี่ยผมจับมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราได้แรนดอม
อยู่กับเวทีนะเพราะว่ามันมีพี่ เพื่อนพี่ผมเอ่อพี่